ในละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาด้วยอันนี้คือเสื้อที่พลเคยใส่มาก่อน
เราก็ดีใจเนอะแบบเราก็ได้ใส่ตัวเดียวกับเขาด้วยอ่ะอันนี้ตัวเดียวกันเลย
ดีใจครับผม ดีใจตื่นเต้น ตัวเดียวกัน
อื
ไม่รู้ตัวเดียวกันจริงไหมนะครับแต่เขาบอกว่าเป็นตัวเดียวกันในพิธีแต่ง
ม อื
ในงานเป็นไงบ้างคะ
ม
มี special พิเศษอะไรบ้างในงานนี้
คือในแต่ละบูธจะมีกิมมิคเป็นของตัวเองนะครับผมมีเวิร์กช็อปกิจกรรมอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ผ้าไทยด้วยยังมีผ้าพื้นเมืองผ้าล้านนาแล้วก็มี แบบ accessory ปีกแมงทับคือในงานนี้แบบมีครบจริงๆ
มีตัวไหนที่เราเล็งแล้วแบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ยดูบ้างยัง
เออเล็งไว้เลยยัง
มีครับจริงๆก็ใกล้วันแม่แล้วด้วย
อ่า
ก็อยากจะ หาของขวัญไปให้แม่สักนิดนึง
แสดงว่าคุณแม่เราก็ชื่นชอบ
คุณแม่ชอบมากคุณแม่เป็นคนที่คลั่งไคล้ผ้าไทยมากๆคือ ในตู้เสื้อผ้าแม่ผมจะมีชุดหนึ่งที่เขาจะเก็บอย่างดีเป็นชุดไทยที่เขาใส่ในงานแต่งของเขาเขาชอบมากๆแล้วเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะตัดชุดไทยเพิ่ม
แล้วก็อยากตอบสนองคุณแม่เนอะ
ก็ใกล้วันแม่แล้วครับ
อืม
สุดท้ายนี้ฝากงานหน่อยค่ะ
ฝากงานนี้หน่อย
ก็ฝากงานแพรพัตตาบรมราชินีนาถนี้ด้วยนะครับผมวันที่8ถึงวันที่12ที่พาร์คพารากอนครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาช่วยกันอนุรักษ์ผ้าไทยกันเยอะๆนะครับมากันเยอะๆนะครับ
โอเคอ่ะขอเข้าเรื่องเลย ไมกี้ก่อนหน้านี้เราประกาศโพสต์ลงไอจีว่าเราหมดสัญญา
ครับผม
ผู้จัดการ ปิ๊ก
ใช่ครับ
มันยังไงไหนเล่าเหตุการณ์
ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรหรอกครับผมก็เป็นการหมดสัญญากันตามปกติ
อ๋อ
ก็ มีการตกลงกันแล้วระหว่าง ทีมงานของพี่ปิ๊กแล้วก็ตัวผมเองว่า จะไม่ได้ต่อสัญญา
ก็คือก่อนหน้านั้นคือเราก็มีการพูดคุยกันมาอยู่แล้ว
ใช่ครับผม ใช่
สาเหตุทำไมเราถึงไม่ต่อสัญญาค่ะอะไร
เออ
คือเรื่องสาเหตุหรือเรื่องอะไรผมก็ขออนุญาตไม่ลงดีเทลแล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆก็เหมือน เอาเป็นว่าแนวทางมัน ปลายทางเราอาจจะเป็นปลายทางไม่ใช่ที่เดียวกัน ต้องบอกอย่างนี้กัน แต่ว่าผมกับพี่ปิ๊กเองก็ยังทำงานด้วยกันได้ยังแบบไม่ได้มีปัญหากันหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมมีปัญหากับผู้จัดการหรือเปล่าเลยออกมาจากสัญญาจริงๆไม่ใช่เลยเป็นแค่มุมมองที่ต่างกันเฉยๆในการทำงาน
เรียกว่าตัดสินใจยากไหมคะกว่าจะแบบไม่ต่อสัญญาเพราะอย่างที่บอกว่าอยู่ด้วยกันมานานเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ใช่ก็ไม่ คือเรามีการพูดคุยกันมาเยอะมากแล้วก็ทั้ง ผมเองทั้งพี่ปิ๊กเองทั้งทีมงานพี่ปิ๊กเองหรือ แม้แต่จะแบบอย่างคุณแม่หรือพี่ๆหลายๆคนเขาก็ คือ คุยกันมาสักพักหนึ่งเลยครับผมคือไม่ได้ว่าตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บหมดสัญญาแล้วไม่ต่อสัญญา คือมีการตกลงกันแล้วถ้าถามว่าตัดสินใจยากไหมก็ มันมีการตัดสินใจมา
นานแล้ว
เรื่อยใช่ครับนานแล้ว
แล้วเสียดายไหมเราแบบรู้สึกเศร้าเหมือนกันไหมเพราะเราก็ผูกพันเนาะ
คือ ไม่ได้รู้สึกเศร้านะครับผมก็รู้สึกปกติเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหากันอย่างที่บอกมันก็เลยไม่มีจุดที่จะทำให้เรารู้สึกเศร้าต่อกัน
อืม
ผมยังทำงานกับพี่ปิ๊กได้อย่างสัญญาตัวก่อนๆที่ผูกพันมาจากพี่ปิ๊กเนี้ยผมก็ยังทำงานร่วมกับเขาได้อยู่
ก็แสดงว่าตอนนี้ก็ยังมีเจอกันบ้าง
เจอกันตามปกติ
อย่างไอตัวไหนงานที่เราต้องเจอก็เจอ
ใช่ครับสัญญาไหนที่เป็นของเขาหรือว่าเราเคยทำงานร่วมกันกับเขาแล้วยังดำเนินมาต่อก่อนที่จะหมดสัญญาผมก็ยังทำงานกับเขาได้ตามปกติ
พี่ปียังให้คำแนะนำเราเยอะไหม
ใช่พี่ปิ๊กคือ จริงๆอยากจะขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆสำหรับ5 ปีที่ผ่านมาคือผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากพี่ปิ๊กเยอะมากๆแล้วก็ พี่ปิ๊กเป็นคนที่พาผมเข้าวงการจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่ปิ๊กตรงนี้มากๆ
เรียกว่ามันยากขึ้นไหมกับการดูแลตัวเองเพราะว่าไม่มีผู้จัดการ
ก็คือ เออตอนนี้
ถามว่ายากไหม ก็มีความยากครับผมเชื่อว่าทุกๆอย่างมีความยากอยู่ ในทุกๆเรื่อง
แล้วเราเริ่มลองแบบว่ารับเองงานนี้เราก็รับเองเราก็เริ่มลอง
ใช่ครับอย่างงานนี้เป็นงานแรกของบริษัทผมที่รับ
เป็นไงบ้างครั้งแรกเลยที่เริ่มทำเอง
ตื่นเต้นนะครับ ก็รู้สึกแต่ว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับงานนี้เป็นงานแรกของบริษัทใหม่
มันต้องคิดมากขึ้นไหมคะในการจะรับงานในความที่แบบว่าเราออกมารับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ใช่ครับ คิดเยอะขึ้น ก็ตอนนี้ก็ยัง ทดลองครับผมทดลองหลายๆอย่างแล้วก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ ก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็ท้าทายมากๆ
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะเพราะบางคนเงี้ยออกมาทำก็อาจจะแบบติดติดขัดขัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะด้วยความโชคดีตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เจออุปสรรคมากครับ ก็แต่อนาคตก็ไม่แน่ ก็จะลองต่อไป
ตอนนี้ออกมาเราอยากทำอะไรบ้างพอแบบมาเป็นแบบผู้จัดการตัวเองแล้ว
อ่ะ
ไม่ได้อยากทำอะไรเป็นพิเศษ
ยังไม่มีหรอ
คือจริงๆตัวผมเองผมเป็นคนที่ชอบลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้ว
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเป้าหมายในชีวิตของผม ผมก็ยังอยากจะเป็นนักแสดงต่อไป ก็ยังอยากเป็นนักแสดงอยู่
มา พอมาดูแลตัวเองแล้วเห็นล่าสุดก็เสิร์ฟคอนเทนต์รัวๆเลยเป็นตัวเองเลยเป็นไงบ้างคะคอนเทนต์แบบแฟนๆก็ชื่นชอบมาก
ก็อยากจะให้ติดตามชมต่อไปครับ
เออ
ผมก็ยังเป็นผมนี่แหละครับไมกี้ก็ยังเป็นไมกี้คนเดิมครับ
หลายคนรอแบบว่ามันมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าที่เราแบบเสิร์ฟคอนเทนต์แบบนั้นอย่างนี้
ผมเป็นคนที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์อยู่แล้วครับ
เอ
อ่า
ก็ฝากติดตามได้
อ
นอกจากแฟนคลับจะโฟกัสเราแล้วแฟนคลับก็ยังโฟกัสเพื่อนเรา ที่เป็นฝรั่งสายฝออ่ะเออ
คนไหนล่ะครับ
คนไหน
เดี๋ยวเพิ่งเปิดในไอจีเราที่เราเสิร์ฟคู่กับฝรั่งอ่ะ ผู้ชายค่ะ
อ๋อ เฮนรี่ป่ะครับ
ใช่ แต่แฟนเขาก็แบบชมมาไม่ได้โฟกัสไมกี้เราโฟกัสเพื่อนไมกี้แทนอะไรอย่างเงี้ย
เฮนรี่มูดี้เหรออันนั้นผมก็มีโอกาสได้ไปเจอเขาเขามาคอนเสิร์ตที่ไทยครับ แล้วก็ทางโซนี่เขาเชิญผมไปก็ เป็นเกียรติมากๆก็ได้ถ่ายคอนเทนต์อะไรกันสนุกสนานเฮฮาครับ
เป็นไงคะเขาแบบน่ารักสดใสขนาดไหนคะ
<laughs> ก็แบบดีใจที่ได้เจอเขาแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ได้เจอศิลปินจากต่างประเทศมาไทย ก็มีการพูดคุยกัน กรุบกริบกรุบกริบสนุกดีครับ
เขามีความ friendly ขนาดไหนคะไมกี้
friendly มากครับ เขามีความเป็นมืออาชีพแล้ว friendly แต่ว่าเราอ่ะอยู่กันคนละสายงานอ่ะก็มีโอกาสได้คุยกันเยอะอยู่เหมือนกันเขาเป็นนักร้องส่วนเราเป็นนักแสดงเขาก็จะมีมุมติสต์ของเขา เราก็จะมีมุมติสต์ของเรา
ตอนที่ไปชวนเขาทำคอนเทนต์เนี้ยเราแบบเราพูดยังไงเขาถึงใจอ่อนอะไรเงี้ย
ผมโดนเชิญไปครับ ก็ร่วมกัน create คอนเทนต์ร่วมกันจริงๆอ่ะคอนเทนต์นั้นก็ ผมคิดก่อนแล้วก็ไปพูดกับเขาว่า you ลองทำแบบนี้ดูไหม แล้วก็แบบเอ้ยได้สิเขาก็เปิดกว้างมาก
แบบนี้จะมีคอนเทนต์เสิร์ฟอีกไหมคะกับแบบว่าศิลปินระดับแบบนั้น
ต้องรอติดตามนะครับ
แล้วแบบนี้พอเราไปจิ้นกันอย่างนี้แล้วคู่ที่เราเคยจิ้นล่ะอย่างยดาล่าสุดเขาก็บอกว่าเขายังอยากร่วมงานเขายังคิดถึงเราอะไรเงี้ย
คิดถึงเหมือนกันครับผมเห็นพี่ยาเขาไปในแบบสายงานของเขาแล้วก็เติบโตแบบผมเห็นพี่ยาคือจริงๆอ่ะจะพูดว่าเติบโตก็ไม่ได้เพราะพี่ยาเขาก็
เออ ประตู
โตกว่าผมเยอะมากแล้วตั้งแต่ที่เล่นละครฉัตรเกล้าด้วยกัน คือดีใจครับผมได้เห็นพี่ยาเขามีผลงานหลายๆอย่างก็ได้ทำงานหลากหลายมากๆ
แล้วมีโอกาสที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกไหมอ่ะงานเป็นคู่กันอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิครับ จะมีโอกาสหรือเปล่า
แสดงว่า ตอนนี้มีไหมมีแบบติดต่อมีได้ข่าวมาบ้างไหมว่าจะมี
คือถ้าในฝั่งของละครผมก็อาจจะต้อง ให้เป็นช่องสามให้คำตอบแล้วกันครับ
อื
แต่ก็มีการ
ม ร่วมงานกับไมกี้อีก
ครับผม
เออ
ดีใจครับผมเห็น message นี้มีคนมาบอกกันว่าพี่ยาเขาพูดก็ดีใจครับที่พี่ยายังไม่ลืมผม
แล้วเราอยากบอกอะไรกับพี่ยาบ้างอ่ะ
อยากจะบอกพี่ยาว่าสู้ๆครับ
แต่เราก็มีการพูดคุยกับพี่อาตลอดเลยไหมคะ
จะพูดตลอดไหมก็ไม่นะครับเพราะว่า คือ ด้วยความที่เป็นนักแสดงอ่ะ
ค่ะ
เราจะเจอกันแล้วเราจะสนิทกันใน part ของการถ่ายทำละครแล้วพอละครจบไปมันก็แบบ ค่อยๆ เขาเรียกว่าห่างก็ไม่ใช่แต่ว่าใช่ครับผมคือไม่ได้เจอกันบ่อยเท่าเมื่อก่อน
หายกัน ต่างคนต่างมีหน้าที่
ใช่ครับผมต่างคนต่างมีหน้าที่ก็อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแบบขนาดนั้นเป็นประจำหรืออะไรอย่างนี้แต่ก็ยังมีทักทายกันเวลาเจอตามงานอะไรก็ทักทายพี่เขาตลอด
แล้วด้อมเราตอนนั้นยังอยู่ไหมด้อมชาวด้อม
นี่ไงครับ
ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมยังเหนียวแน่น
ยังอยู่เหมือนเดิมใช่ครับผมอยู่ได้
ก็เขาก็รอลุ้นไปพร้อมเราเหมือนกัน
ก็เชื่อว่าอย่างนั้นครับผม
อ่ะก็รอติดตามเนาะว่าจะมีซีรีส์คู่กันไหมจะมีละครคู่กันอีกไหม
ครับผมก็ต้องรอติดตามครับผม
มีด้อมบ้านคู่ก็รอได้เลยใช่ไหมคะด้อมบ้านคู่
อะไรนะครับ
น้องบ้านคู่รอเลยไหมคะ
ปณิดา
อย่าให้ทางช่องเป็นให้คำตอบดีกว่าผมไม่สามารถแบบ
ขอ
promise อะไรได้ แต่ก็อยากจะบอกว่า
ผิดแล้ว
พี่ยาก็เป็นพี่สาวก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆแล้วก็พี่เขาสอนอะไรผมเยอะมากๆ คือ ผมจะไม่มีฉัตรเกล้าที่ทุกคนได้เห็นหรือไม่มีผมใน part งานแสดงได้ถ้าไม่มีเขาสอนด้วยเขาเป็นอีกถือว่าเป็นอีกหนึ่งครู ผม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะถ่ายรูปก่อน อ่ะไม่กี้ต้องกี้นะ สอง